เรามาดูดวงเรื่องปัญหาความรักเรื่องมือที่3กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครที่กำลังเผชิญปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเรา3คน เรามาดูกันซิว่าคนกลางจะคิดยังไง ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวกลางไปแทรกของเขา หรือเขามาแทรกของคุณ เรามารอดูผลกัน รบกวนพวกคุณช่วยตั้งจิตให้นิ่งนะคะ นึกถึงหน้าคนรักของคุณ คนกลางของคุณ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ มาดูค่ะ การดูดวงครั้งนี้ของเราสองคนจะไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ เป็นการดูแบบกว้างๆ จะไม่ได้เจาะจงหาใคร เป็นการสุ่ม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ รบกวนกดแบ่งปันกดแชร์ให้ด้วย สนใจจะดูดวงกับหมอแก้วแม่นชัวร์ติดต่อมาได้นะคะ ที่ทางช่อง Facebook หรือใน Facebook หรือใน TikTok ก็ได้นะคะ หรือใน YouTube ก็ได้ ช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคนกลางเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง ด้วยไพ่พรหมยานค่ะ คนกลางนะคะ ขึ้นพระพิฆเนศ มีความรู้สึกชนะ แฮปปี้ มีความสุข ถามว่าคิดยังไงกับคุณ เขารู้สึกเขาชนะคุณ เขาควบคุมคุณได้ และเขาก็ยังปรารถนาดีกับคุณอยู่ ไม่ได้คิดร้ายนะ คนกลางนะ ไพ่ใบที่2นะคะ ได้พญาราชสีห์ เขารู้สึกชอบการแข่งขัน ชอบบริหารเสน่ห์ ชอบอยากเอาชนะ และเขารู้สึกว่าเขาได้ชนะควบคุมจิตใจพวกคุณได้อยู่ ถือว่าเขาก็ยังมีความเห็นแก่ตัวอยู่นะคะ มาดูไพ่ใบที่3ค่ะ ไพ่ที่3คือเทพบุตรยุติธรรม เขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะเลือกใคร เลือกคุณหรือคนนั้น แต่ถามว่าในใจเขายังมีคุณอยู่ไหม แก้วตอบได้เลยด้วยความมั่นใจว่าเขายังมีใจให้คุณอยู่ แต่เพียงแค่รอโอกาส รอจังหวะ รอเวลานะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า ถ้ายังอยากได้เขาอยู่ให้นิ่งอย่าโวยวาย มีโอกาสที่เขาจะวนกลับมาหาคุณนะคะ คลิปนี้อัดเวลาอัดวันที่ 29 สิงหาคม เวลา 16:17 น.นะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์แล้วอยากให้มันแม่นว่าเขาคิดดีกับคุณ ไม่ได้คิดร้าย และยังมีคุณอยู่ในใจ รบกวนกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วยนะคะ